นะมาอีกหนึ่งสาวดีกว่าคนนี้ก็ผลงานนั้นโอ้โหแน่นเอียดมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญดังมากๆเลยทั้งในไทยแล้วก็ประเทศจีนนั่นเองน้องออมสุชาครับผม
ใช่แล้วค่ะ สาวสวยคนนี้เนี่ยเขาแจ้งเกิดมาตั้งแต่ Yes or No ภาคแรกแล้วนะคะ ก็เป็นหนังพูดตรงๆ ก็เป็นหนังทอมดี้นั่นแหละ
อืม
ซึ่งดูอยู่แล้วก็สนุกมากแล้วก็อินมาก แล้วก็เรียกว่าเธอเนี่ยเป็นขวัญใจประเภทสาวหล่อทั่วบ้านทั่วเมือง
อืม
เขาไปโชว์ตัวที่จีนทีนะ โอ้โห แฟนคลับนี่ลุมถึงกันแบบว่าทั้งตีนาแล้วก็ทั้งออมเนี่ยคือแฟนคลับเยอะมากพูดเลย
เออ
ล่าสุด Yes or No ก็ออกมาหลายภาคแล้วนะจ๊ะ ใช่ไหมและตอนนี้ก็โดนดึงตัวมาอีกค่ะ
ใช่ครับผม
มาเป็นนางเอกนะคะ Full House ในเวอร์ชั่นภาษาไทย
ครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลัง on air อยู่ด้วยก็คือ Autumn in My Heart นางก็เล่นด้วยเห็นไหมล่ะงานนางเยอะ
โอ้ก็เล่นต่อเนื่องกันเลยนี่
เล่นเล่นต่อเนื่องเลยเพราะว่าเขาบอกว่าทางทรูนั้นก็ชื่นชอบแล้วก็คือเขาเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดถึงเรื่องงานแล้วก็ความน่ารักของเขาแล้วที่สำคัญนางดังมากๆชื่อเสียงของนางแบบมีความน่ารักอะไรอยู่ในตัวมองแล้วน่ารักไหมล่ะน้ำเสียงอะไรพวกเนี้ย
น่ารักแล้วคือไม่ใช่แต่สาวหล่อนะ ผู้ชายที่ดิฉันรู้จักหนุ่มๆเนี่ยใครๆก็ต้องชอบน้องออมสุชากันเป็นแถวก็แสดงว่าเขาต้องประทับใจตั้งแต่เล่น
อ่า ครับผม
Autumn in My Heart อะคุณอนันดาก็เป็นผู้จัด True ก็ชื่นชอบ แล้วก็เลยมีซีรีส์แบบต่อเนื่องกันไปเลย เพราะหน้าเขาก็ได้อยู่คือดูแบบว่าเออเอาเกาหลีมาทำก็ดูน่ารักดูเหมาะอ่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับผมเราไปถามสาวออมสุชามาดีกว่าปีนี้งานชุกมากๆเลยเอาเวลาไหนพักผ่อนรวมไปถึงเขาบอกว่าตอนนี้มีขวัญใจเป็นทอมเพียบเลยไปถามกันครับ
ก็ดีใจค่ะวันนี้วันแถลงข่าวก็ทุกคน มาร่วมงานกันเยอะมาก แล้วก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ออมภูมิใจมาก แล้วก็จะตั้งใจทำมากๆ เพราะว่าเหมือน ทุกคนรู้จักอยู่แล้วล่ะ Full House ได้ดูเนาะเป็นซีรีส์เกาหลีที่แบบว่า โอ้ดังมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราได้มาได้รับเล่นบทนี้ ซึ่งซองเฮเคียวเขาเล่นไว้ แล้วก็ มีความแบบแข็งแรงมากอะ่ะแล้วก็อาจจะมีแบบว่า ตื่นเต้นนิดหน่อย แล้วก็เกรงๆนิดหน่อยแต่ว่า ไม่เป็นไรค่ะทำการบ้าน ตอนนี้พยายามทำการบ้านเยอะ
มีกดดันอะไรแล้วเราต้องทำการบ้านหนักไหมครับออม
ๆก็มีนะคะ แต่คือออมเป็นอะไรที่มันคาบเกี่ยวด้วยล่ะ ระหว่างแบบว่า Autumn in My Heart แล้วก็มาเล่นเรื่องนี้คือออมเล่นสองเรื่องต่อกันเลยแล้ว บทนี้ค่อนข้างจะแบบ แตกต่างกันแบบโอ้โหคนละขั้วเลยอะไรเงี้ยค่ะหลังๆนี้จะเห็นมีผลงาน
ใช่เยอะมาก
ค่อนข้างต่อเนื่องอะไรเงี้ยค่ะ ก็ มันเป็นโอกาสมากกว่า แล้วก็เราก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆออมยังไม่รู้เลยว่าออมเป็นแนวอะไรนะคะ ตอนนี้ออมก็เป็นออมเนี่ยแหละค่ะ เป็นแบบว่าเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีเราอาจจะมีไปถ่ายแบบเซ็กซี่ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยออมว่ามันเป็นสีสันในวงการแล้วมันเป็นสีสันกับตัวเองด้วยนะออมรู้สึกว่าฉันก็เป็นแบบนี้ได้ แต่เราก็ไม่ถึงกับแบบโอ้อล่างช้างแล้วเราก็ทำไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะบทเหรอคะ
ครับ อืม
ถ้าในเรื่องของแบบการแสดงอะไรเงี้ยคือออมเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ
อืม
คิดว่าอยากจะเล่นอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าคือออมจะมองโอกาสที่มันเข้ามาแล้วเราสามารถทำได้ไหมหรือว่ามันเป็นงานที่แบบแตกต่างออกไปจากสิ่งที่เราเคยได้รับหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดมันแตกต่างแล้วมันให้อะไรกับเราใหม่ ๆ ได้เราก็อยากจะทำอะค่ะมันใจทอมอะคะ
ก็ภาพยนตร์ด้วยแหละเนาะรู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ ออมดีใจมากเลย <laughs> รู้สึกแบบยินดีอะไรเงี้ยที่เขาชอบเราอะไรเงี้ยค่ะ จริง ๆ แบบไม่ว่าใครก็ตามแบบชอบเราเราก็แบบรู้สึกดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ โอ้ยกให้เป็นไอดอลนี่ยิ่งต้องขอบคุณเลยค่ะ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะก็ดีใจที่มีคนรักเราเยอะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เขาเป็นคนน่ารักอ่ะ เคยมาดาราเดลี่ก็แบบตัวจริงก็น่ารักนิสัยดีใช่ใช่
พูดไปยิ้มไป นะฉันชอบคนแบบนี้แหละดูจริงใจดีแล้วก็รู้สึกว่าเป็นได้หลายสไตล์ทั้งเซ็กซี่เอยน่ารักเลยแล้วก็รวมไปถึงแบบเปรี้ยวๆเกี่ยวแบบ
ดราม่าเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลองรับมาหลากหลายบทบาทนะคะ
อะไรแบบนั้น ได้หมดเลย